เช้านี้เรามาร่วมแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ออกลอตเตอรี่ไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยมีทั้งคนที่ถูกรางวัล
ครับ
แล้วก็หลายคนก็ถูกกิน
ครับ
เช้านี้เราเลยมัดรวมมาให้นะครับ คนที่โชคดีคือบุคคลดังต่อไปนี้ครับ
ยินดีกับพี่แดงแม่ค้าส้มตำรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่
ค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
สิบหกมีนา
จ้า
หกล้านนะ
ค่ะ
จ้า
เนี่ยเอาป้าแดงคนแรก
ครับ
เป็นแม่ค้าขายส้มตำอยู่ที่บ้านไผ่ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อืม
คือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งใบอ่ะก็รับเงินไปหกล้านที่ไปเนี่ยคุณตำรวจบอกขอแสดงความยินดีเพราะว่าอ่ะเผื่อมันหายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่าเนี่ยลอตเตอรี่ใบนี้ของฉันนะทีเนี้ยอีกคนหนึ่งนะครับนอกเหนือจากป้าแดงแล้วเนี่ยชื่อว่านางสาวดาราวดีนะครับถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบรับไปสิบสองล้านนะครับทีนี้เนี่ยสองคนเนี้ยก็คือเป็นผู้โชคดีแต่เราเจอป้าแดงแหมอีกคนหนึ่งเสียดายไม่เจอถามที่มาที่ไปของความโชคดีกับป้าแดงหน่อยป้าแดงบอกว่าอ๋อไม่ฝันจ้ะเพราะเป็นคนที่นอนหลับสนิทเออดีด้วยนะดีจริงๆเป็นคนนอนหลับสนิทเลยไม่ฝันอะไรเลย
ครับ เอ อ
แต่ที่ถูกรางวัลเพราะ หาซื้อเลขหน้าสามตัว
หือ
เนี่ยเป็นคนที่คิดอีกแบบหนึ่งปกติเขาจะตามหาเลขสามตัวท้ายใช่ไหมครับเลขท้ายแต่เนี่ยหาซื้อเลขหน้า
ครับ เออ
สามตัวตามเลขนี้มาตลอดแล้วสุดท้ายโชคดีมันไม่ได้ถูกแค่เลขหน้ามันถูกอีกสามตัวเพราะฉะนั้นถูกเป๊ะเลยหกตัวได้รางวัลที่หนึ่งครับ
ซื้อจากหยังเกาะ
ซื้อจากแอปเป๋าตัง
แอปเป๋าตัง
ราคาแปดสิบบาท
ก่อนก่อนจะซื้อทำไมถึงซื้อเลขตัวนี้ล่ะคะ
เห็นเลขหน้ามันสวยค่ะเจ็ดห้าเจ็ด
มีเหตุอย่างบอกบอกบอมี
บ่มีเห็นอย่างคือเลขหน้ามันสวย
แต่ก่อนหน้านั้นมีทำบุญอยู่
จ้ะทำบุญเรื่อยๆค่ะ
คุณพ่อเกี่ยวกับคุณพ่อเนาะเออบ่มีอย่างอยากจะซื้อก็ซื้อเลขงามซื้อ
จ้ะ จ้ะ เห็นเบิ้งสามหลอดสี่หลอดก็ไปบอกคนข้างบ้านว่าเบิ้งซอยอีก
เออดีใจมาก
จ้ะ
ยินดีด้วยจะได้เปิดเลี้ยงส้มตำแล้วเนาะ
<laughs> บอกบอกพี่ผู้ชายน่ะเราไปเอาสมบัติแล้วที่ธนาคาร
ยินดีด้วยนะพี่แดงนะ
อ่าเพราะฉะนั้นเคล็ดลับนะครับ ทำเป็นแบบ เลือกอะไรก็ได้แล้วกันปรากฏนั่นแหละไม่ได้ตั้งใจถูก
อ่า
ดันถูกเองเลย
คนมันจะถูก พี่แดงจากขอนแก่นเป็นเศรษฐีนีไปแล้วครับ
<laughs>
เลือก เจ็ดห้าเจ็ด แต่แหมเลขที่มันตามมาคือ ห้าหกสาม มันดันเป๊ะ หก ตัวพอดี
ครับ
แต่ที่นครศรีธรรมราชครับ เจ้าผู้รับเหมาก่อสร้างท่านนี้ซื้อมาตลอดเหมือนกัน ซื้อเลขชุด ห้า ใบ สอง ชุด สอง ใบอีก หนึ่ง ชุด ปรากฏว่าข้างหน้าเนี่ยเป๊ะเลยฮะ
ยังไงฮะ
เจ็ดห้าเจ็ด แต่ข้างหลังเนี่ยสิที่มันออกคือ ห้าหกสาม เจ้าตัวซื้อเกือบจะเป๊ะครับ แต่มันสลับเลขกันหน่อย
โถ
เป็น หกสามห้า เจ้าตัวบอกไอเราซื้อมาตลอดชีวิต ที่ได้มากที่สุดก็คือเฉียดครับผม <laughs> ไปฟังเสียงผู้รับเหมาท่านนี้กันครับ
นี่ได้เลยซื้อเดียวนี่ ได้เลยรางวัลที่หนึ่ง ซื้อมาตั้งชีวิตสุดท้ายได้แก่เชียดนะครับ <laughs> สรุปว่าลอตเตอรี่นี่ปลอมเปลี่ยน ไม่มีใบทุกมีแต่ใบ
แทบตายได้แค่เฉียด อืม
โอ้ก็อย่างน้อยก็เข้าใกล้แล้ว
อ่า
ส่วนป้าแดงไม่เฉียดนะครับ <laughs> อ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านและขอแสดงความเสียใจกับอีกหลายๆท่านไม่เป็นไรงวดหน้ามีใหม่ให้ได้ลุ้นนะครับ
ครับ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News